วันนี้ แรม 14 ค่ำเดือน 9 ประเพณีบุญเดือน 9 ดับหรือข้าวประดับดิน ประเพณีต่างๆศาสนพิธีต่างๆเป็นเพียงเปลือกของพระพุทธศาสนา แต่เราอาศัยเปลือกของพุทธศาสนานี่แหละ น้อมเข้าไปหาแก่น เราจะพูดถึงเรื่องแก่น ของพุทธศาสนา ที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวประดับดินให้ฟัง จงตั้งใจฟัง เคยได้ยินกันคำว่าวัฏฏะสงสาร หรือสังสารวัฏ เข้าใจความหมายกันหรือเปล่า วัฏฏะแปลว่าวน สังสาร ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าท่องเที่ยวไป ถ้าคำเป็นคำนามก็แปลว่าน่าสลดใจ น่าสังเวชใจ นั่นคือวัฏฏะสงสาร ความวนเวียน ของการท่องเที่ยวไป ความวนเวียนของความเศร้าใจความสลดใจความหดหู่ใจ อะไรคือความวนเวียนของการท่องเที่ยวไป อะไรคือความวนเวียนที่ทำให้เกิดความน่าสงสารน่าสมเพชน่าสังเวชน่าสลดใจ การเวียนว่ายตายเกิด วัฏฏะสงสารเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิด เกิดแล้วไปไหนตายเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วตายแล้วไปไหนไปเกิดเป็นอีก เกิดมาเป็นมนุษย์ ตายไปสู่สุคติภูมิ เป็นเทวดาบนสวรรค์หกชั้นก็มีพระบัณฑิตปฏิบัติชอบไปเกิดอยู่พรหมโลกก็มี ไปเกิดอยู่สวรรค์หมดบุญสวรรค์แล้วก็ตกต่ำมาอีก สามารถไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ไปตกนรกก็ได้ แต่ทำความดีบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเกิดภาวนาให้เกิดปัญญา ไปเกิดอยู่พรหมโลกต้นว่าไม่ตกต่ำ หมดบุญในพรหมโลกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ทีนี้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ทำบาปทำกรรมทำความชั่ว เช่นผิดศีลห้าเป็นนิจเป็นต้น ไปตกต่ำ ไปเกิดเป็นเปรตก็มี ไปตกนรกก็มี ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ไปเกิดเป็นอสุรกายก็มี นี่แหละความเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าวัฏสงสารเวียนเกิดเวียนตายเดี๋ยวเป็นมนุษย์เดี๋ยวไปเป็นเทวดาเดี๋ยวไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เดี๋ยวไปตกนรกเดี๋ยวไปเป็นเปรต เราทุกท่านทุกคน ผ่านมาแล้วทั้งนั้น แต่มันจำไม่ได้ เมื่อเกิดมาแล้ว วนไปหาไหนอีกเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ เกิดมาแล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดมาแล้วก็ต้องตาย วนอยู่กับความแก่ความเจ็บความตาย ที่นั่งอยู่นี่มันใครไม่รู้จักมันความแก่มาถึงตัวแล้วก็ทุกคน จะรู้สึกตัวมากรู้สึกตัวน้อย ที่นั่งอยู่นี่ใครไม่รู้จักความเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง เกิดขึ้นแล้วทุกคนรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเป็นมากเป็นน้อย พอความตายมาถึง ความตายคนรอบๆข้างน่ะเห็นกันอยู่ผ่านกันแล้วทุกคน เมื่อเหลือจะมาถึงตัวเท่านั้นนะ เกิดมาแล้วก็มาวนแก่วนเจ็บวนตาย ระหว่างที่ยังไม่ตาย มาเกิดมาแล้วมาวนอยู่กับอะไร มาโยนกับความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรอยู่ในบังคับได้สักอย่างเดียว ทั้งรูปธรรมและนามธรรม สิ่งที่เป็นรูปธรรมก็คือง่ายๆเนี่ยรูปร่างกายเรามันอยู่ในบังคับเราไหม เราห้ามไม่ให้มันหิวได้ไหม ห้ามไม่ให้มันกระหายได้ไหม ห้ามไม่ให้มันเจ็บมันป่วยได้ไหม ห้ามไม่ให้มันแก่ได้ไหม มันไม่อยู่ในบังคับเรียกว่าอนิจจัง สิ่งที่เป็นนามธรรม ห้ามไม่ให้มันคิดชั่วคิดลามก คิดไม่ดีได้ไหม ห้ามมันไม่ให้ปรุงแต่งในสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดโทษตัวเองได้ไหม คิดดีบ้างคิดชั่วบ้าง มันไม่อยู่ในบังคับ ว่าอนิจจัง ความคิดนี่แหละ มันให้เกิดได้อารมณ์ที่พอใจก็ยินดีก็เป็นความสุข เกิดอารมณ์ที่ไม่พอใจมันก็เป็นทุกข์ โทมนัส ทุกขัง ใครเกิดมาได้ไม่ทุกข์มั่ง จะมองเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวกับคนรอบข้างไหม หรือจะยอมรับเอาความทุกข์นั้นไหมว่าเป็นทุกข์จริงๆ ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต่างขวนขวายแสวงหาความสุข พยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนคิดว่าสิ่งนั้นจะ มาเป็นความสุขให้กับตัวเอง พระเจ้าไม่เคยตรัสเลยว่าสิ่งที่เป็นอริยสัจธรรมนั้นเป็นความสุข ตรัสคำแรกอิดังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ตรัสกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เกิดมาแล้วไม่มีหรอกที่มีความสุข สิ่งที่จะต้องประพบแน่นอนคือความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ความทุกข์ที่แท้จริงมีอยู่อันเดียว ท่านตรัสไว้นัตถิสันติปรังสุขัง ใครอยากหาความสุขที่แท้จริงต้องหาความสุขที่เกิดจากความสงบของจิตใจ สุขอื่นนอกเหนือจากความสงบเป็นไม่มี สงบชั่วครั้งชั่วคราว ด้วยการหัดทำสมาธิภาวนาให้มันสงบก็ยังมีคุณค่ามหาศาล สงบสุขถาวร ปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ อนัตตา ความไม่มีแก่นสารสาระ คนเราเกิดมา ไม่ได้เกิดจนตาย พอเกิดมาก็ขวนขวายแสวงหาความสุข คิดว่ามันจะเป็นของเรา แสวงหาทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ คิดว่ามันจะเป็นของเรา ดิ้นรนกระเสือกกระสน อาจจะเปรียบเปรยแล้ว เห็นง่ายๆ ไม่ต่างกันเลยกับไอ้ ไส้เดือนถูกขี้เถ้า ไส้เดือนถูกขี้เถ้ามันอยู่เฉยมันดิ้นวนวายมันร้อนขี้เถ้า หรือมันสัตว์อะไรที่โดนน้ำร้อนลวก แต่มันก็จำเป็นมันเกิดมาในโลกนี้แล้วมันอยู่เฉยไม่ได้ แต่อย่าลืมมองไปหาจุดหมายว่าเมื่อดิ้นรนกระเสือกกระสนไปตลอดชีวิตปางเป็นปางตายผลสุดท้ายแล้ว สิ่งที่สั่งสมขวนขวายแสวงหานั้นมีใครเอาอะไรไปได้บ้าง คำว่าอนัตตาไม่ได้มีแก่นสารไม่มีสาระ แม้ตัวเราเขาก็อยากไปเผาไฟเอาไปทิ้งน้ำเอาไปฝังดิน สิ่งที่มันจะไปกับเรามีแค่สองอย่างคือบุญกับบาปดีกับชั่วที่ทำไว้เท่านั้นเอง แต่คิดถึงตัวนี้ได้ มันจะยับยั้งชั่งใจได้บ้าง ระหว่างที่มันกระเสือกกระสนดิ้นรนทนทุกข์ทรมานอยู่นั้น คิดถึงดีคิดถึงชั่วคิดถึงบุญคิดถึงบาปขึ้นมาบ้าง พอผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราหาไว้ภายนอกมันไม่ใช่ของเรามันมีอะไรเป็นอัตตาเลยมีแต่อนัตตาเท่านั้น สิ่งที่ไปจากเราคือบุญกับบาปมันจะได้ยับยั้งชั่งใจ แยกบุญแยกบาปแยกดีแยกชั่วให้มันถูก เนี่ยมันวนอยู่อย่างนี้ วัฏวน วนแรก วนเกิดวนตาย เวียนตายเวียนเกิดเดี๋ยวมาเกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวไปตกนรกเดี๋ยวไปเป็นเปรตเดี๋ยวขึ้นสวรรค์เดี๋ยวเกิดเป็น พรหมไม่ได้ลงตกต่ำเกิดเป็นพรหมอย่างนี้เกิดมาเกิดเป็นเปรต ที่ไปเกิดไปต่างๆมันเราก็ไม่มีใครพาเราไปเราไปของเราเอง เรายินดีพอใจท่องเที่ยววัฏสงสารวนวัฏวนอยู่ในการท่องเที่ยว ยินดีพอใจที่ไปตกต่ำไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ทำเข้าไปความชั่วนะ บาปกรรมมาทำเข้าไป แต่ถ้าหาก อยากจะไปวนอยู่ในสุคติภูมิ ก็หมั่นทำทานรักษาศีลภาวนาให้มากๆละความชั่วให้มันเด็ดขาดไม่ว่ามากไม่ว่าน้อย พอเกิดมาแล้วมันก็ไม่พ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ย เราทั้งหลาย ที่พากันมาทำบุญในวันนี้ ก็มีความเชื่อมั่นว่าญาติเรา อาจจะมีหลงเหลืออยู่ในไปวนอยู่ในเปตวิสัยไปเกิดเป็นเปรต เราเชื่อคำสอนพระเจ้าไหมมันวนอยู่เนี่ย เป็นมนุษย์ เราทำมาหากินเองได้ มีเพื่อนมีญาติ มีคนใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเจือจานแบ่งปันกันกินได้กันใช้ได้ ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นพรหม เสวยแต่สุคติคือบุญกุศลอำนาจของทานของศีลของพระมหาตัวเองได้ทำไว้ใครไม่ต้องมาช่วยเหลือก็อยู่สบายสุคติภูมิ แต่ไปเกิดเป็นเปรต ทำมาหากินเองกันไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องกันจะไปหยิบไปยื่นไปแบ่งกันขอกันกินกันไม่ได้ ใครทำไว้อย่างไรได้อย่างนั้นไปเกิดเป็นเปรตก็ตามไปเปิดเป็นนรกก็มีแต่เสวยทุกขเวทนาของบาปของนรกอย่างเดียว ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็แล้วแต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทไหนตามเหตุที่ได้ทำไป อยู่กับเจ้าของคนไหน ที่เขามีเมตตาเขาเลี้ยงดูแลดีก็มาช่วยหน่อยที่เขาดูแลไม่ดีก็อดอยากแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีเจ้าของ ดิ้นรนกระเสือกกระสน หากินตัวเองผู้มีกำลังมากกว่าก็เบียดเบียนผู้มีกำลังน้อยกว่า เป็นไปต่างๆนานา เมื่อเราเชื่ออย่างนั้นวันนี้เราเชื่อว่าเปรตวิสัยเป็นเปรตความเป็นเปรตมันมีจริง เราคิดถึงญาติของเราอาจจะไปจับพลัดจับผลูไปเกิดเป็นเปรตจริงวันนี้ท่านมารอรับส่วนบุญ แต่บุญอุทิศเปรตเดือนเก้าดับ อยู่ในไหนอยู่ในไหนคนไม่เคยเข้าวัดก็ได้เข้าวัดกันวันนี้แหละ กลัวบรรพบุรุษญาติจะเดือดร้อนกลัวจะไม่ได้กินเดี๋ยวท่านจะมาสาปมาแช่ง เพราะฉะนั้น เมื่อเชื่อแล้ว เข้าใจให้มันถูกต้อง เมื่อเข้าใจให้มันถูกต้องต้องปฏิบัติตนให้มันพ้นจากเปตวิสัย ถ้าจะวนก็วนอยู่ในสุคติภูมิ โดยการสร้างคุณงามความดี มีทานศีลภาวนาเป็นต้น นี่ฝากเป็นคติไว้ สำหรับการทำบุญเดือนเก้าดับปีนี้ ขอยุติเพียงนี้อนุโมทนา